สวัสดีครับ พามาเบิ่งผลหวยผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ปี 65 นะครับ ปี 65 ตั้งแต่งวดวันที่ 17 มกราคมเลยนะครับนะ จนถึงล่าสุด 1 มิถุนายนครับผม ทั้งหมดจักงวดนี่นะ นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 งวดแล้วครับ เคิ่งหนึ่งแล้ว อีก 2 งวดก็เคิ่งหนึ่งแล้วนะครับ ปีหนึ่งมีทั้งหมด 24 งวดเนาะนะครับ นี่ได้ 10 งวดแล้ว มาเบิ่ง 10 งวดนะครับ ผมบอกไปหลายเทื่อแล้วหรอว่า แต่ว่าก็อยากบอกอีก มาเบิ่ง 10 งวด เลขที่มาบ่อยที่สุด มาดูที่สุดก็คือนะครับ ตัวนี้ มาจักเทื่อแล้ว มาเบิ่งครับ มานับเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห แล้วก็สามงวดล่าสุดนี่มาติดต่อกันเลยครับ มาล่างพร้อม 09 06 02 ข้างบนก็ยังมี 012 อีกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดแล้วครับ แล้วล่าสุดก็ติดต่อกันสามงวด ก็ถามว่าเบิ่งเอาครับว่า งวดที่ถึงเนี่ย วันที่ 16 มิถุนายน สิมีเลขศูนย์ติดเด่นอีกบ่นะครับ บางงวดก็ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้นี่ 08 30 05 07 นะครับ 012 06 เนี่ย มาบ่หน่อยเด้ ถ้านับเป็นตัวนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ตัวพอดี 10 งวดนะครับ เพราะว่าบางงวดมาทั้งบนทั้งล่าง ถ้านับเป็นงวดก็แค่เจ็ดงวดนะครับ จาก 10 งวด ถ้านับเป็นตัวเนาะ เพราะบางงวดมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้ 10 ตัวนะครับ เลขศูนย์ มาเบิ่งกันว่าวันที่ 16 มิถุนาเนี่ย สิมีเลขศูนย์ติดเด่นอีกบ่นะครับ แต่ผมเชื่อว่า 80% มีเลขศูนย์อีกแน่นอนครับ เสียดายงวดที่แล้วผมก็ว่าแบบนี้แหละ แต่ว่าผมบ่จับศูนย์เด่นนะครับ ฮอดบ่มีซ้ำในเลขคาดการณ์ บอกไปตามสูตรที่เฮ็ดแล้วกัน แต่ว่าจะจากจุดสังเกตนะครับ จากจุดสังเกตก็คิดว่าจั่งใดเลขศูนย์ก็มาแหละ สุดท้ายก็มาอีหลีนะครับผม ฝากเอาไปคิดต่อแล้วกันครับ เอามาบอกสู่ฟังจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ